สวัสดีครับ วันนี้ก็ เราก็ได้มาเกี่ยวข้าวอยู่ที่นานะครับ วันนี้ จ้าง DC เก้าห้า นะครับ มาเกี่ยวข้าว ไอ้วันนี้ นารวมทั้งหมดแปลงนี้ก็ หกไร่กว่าๆนะครับ ที่ทำ หกไร่กว่าๆ ก็ ไปดูกันครับ อู้แสดงว่าเขาน้าได้เนาะ เขาตีได้ตีขึ้นอุ่มตึบตึบตึบเลย เก้าห้าเนี่ยเหมาะสำหรับเอาหน้ามันนะครับไปใส่เจ็ดสิบ ผมว่าน่าจะ work ผมว่าเกี่ยวอย่างนี้ไม่ผ่านง่ายแล้วผมว่าช้าเหลือเกิน <laughs> หญ้าเขามาตัดวางมือนั่น มันเปลี่ยนเลยเนาะ หายเลยเขามาตัดไปอย่างเดียว เหยียบบ่ เก็บเอาในเด้อเสียดายมัน ดูคนเกี่ยวข้าวรอรถเกี่ยวนะ จาบิ๊ก นี่คือจาบิ๊กไงนี่ เขาเอื่นจาบิ๊กนู่นมีอะไร อยู่ข้างหลังอ่ะมีอะไรอ่ะ เป็นขวดอ่ะสี่สิบบ่ <laughs> สี่สิบดีกรี ก็ข้าวก็ยังเขียวๆอยู่นะครับ เขียวบ้าง เหลืองบ้างสุกบ้างอ่อนบ้าง ก็ไม่เป็นไรนะครับเกี่ยวไป พอแต่ได้เกี่ยวนะครับหารถเกี่ยวยาก เอา สายสายพานควันขึ้นนะครับ ไรเนาะ <laughs> บ่เต็มง่ายดอก นั่นยังแนมบ่เห็นอยู่ <laughs> มันบ่ได้เต็มได้ง่ายดอกเอานั่นนะ เก้าห้านี่ถือว่าเกี่ยวดีนะครับ เออ เก้าห้าเลย ตอนนี้ได้สี่นาทีแล้วนะครับ คลิปนี้ขอสัก สิบนาทีนะครับ <laughs> โอ้ วิ่งเร็วนะครับ โอ้ <laughs> ของแท้ของแท้ เก้าห้าถือว่าเก็บข้าวดีนะครับ ต้องไปทดวอลเล่ให้มันเร็วกว่าเดิมนะครับ ถ้าไปทดเฟืองให้เฟืองเร็วเนี่ย ผมว่า work มากนะครับ เก้าห้าถือว่าจัดจ้าครับ
บ่มีใครก็จกตายหาเลย
เอ้ย คูโบต้าเนี่ย
ยื อ
คูโบต้าเนี่ยถือว่ายอดจัดจ้า รถเกี่ยวใหญ่ซุมื้อก็บ่ค่อยเฮ็ดคายคอตัว
เครื่องแห้งเร็วครับวะ
เออ กรอบแล้วเฟือง นี่ ก็พระอาทิตย์กำลังตกนะครับ อ่อนๆเลย ข้าวสวย
เครื่องแห้งเร็วครั้งเนาะ มีแห้งละ มืออื่นจ้าได้แล้ววะนี่
อืม <laughs> เลียนลงเลย
เอาคูโบต้าแลนลงอันเลยนี่
เออ
กลางที่นี่น้ำเลย
<laughs> เอาแต่ก็แม่นรถไอ้รถแท็กอัดอีหลีวะนี่ มัน หนาใหญ่เนาะเรียนสาม เรียนสามแถว เกือบเบิดหนา เกือบเบิดงานหนึ่ง
ลอยหาก็ดี
ตะลอยหาเบิดแล้วนะ <laughs> ฮะสามแถว
ปีหน้ารอชม แล้วนะ
อืม